ค่ำคืนแรกหลังจากที่เมย์เห็นข้อความนั้น เสียงลมหวีดหวิว สลับเสียงลมพัดใบไม้ ครูเมย์เดินสำรวจรอบบ้าน เธอถือไฟฉายส่องดูใต้โต๊ะ ใต้เตียง และทุกตารางเมตรของห้อง แต่กลับไม่เห็นอะไร นอกจากฝุ่นและเศษใบไม้ที่ลอยเข้าออกตามช่องหน้าต่าง จู่ๆ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ครูเมย์มันดังแผ่วคล้ายข้ามกำแพง แทบจะไม่ได้ยินด้วยหูคนธรรมดา แต่เธอได้ยินชัดเจน เหมือนเสียงเรียกนั้นดังอยู่ที่ด้านหลัง เธอสะดุ้งหันกลับไปอย่างรวดเร็ว แต่ไม่มีใครยืนอยู่ มีเพียงเงามืดทอดยาวตามผนังห้อง นี่มันเรื่องอะไรกัน อย่าคิดมากนะเม แกต้องมีสติ ใจเย็นๆเข้าไว้ ครูเมย์บอกตัวเอง เธอค่อยๆก้าวเข้าไปหาห้องใต้บันได ตรงนั้นคือจุดที่เสียงกระซิบเคยปรากฏครั้งหนึ่ง บรรยากาศเย็นวาบ จนหัวใจของครูเมย์รู้สึกหวาดกลัว เหมือนมีบางสิ่งซ่อนตัวอยู่ใต้กองขวดน้ำเก่า เศษไม้ผุๆกองเป็นภูเขา พื้นละอองน้ำกระจายเป็นทางยาวคล้ายรอยเท้าเด็กเปียกน้ำ มีรอยเท้าเด็กตรงนี้ด้วย เป็นไปได้ยังไง จะมีเด็กนักเรียนที่ไหนเข้ามาในบ้านเรา ครูเมย์เริ่มกลัวมากขึ้น เธอขยี้ตาอีกครั้ง แต่จู่ๆรอยนั้นกลับเลือนหายทันทีเมื่อเธอลืมตา ทันใดนั้นมีเสียงฝีเท้า เหมือนมีคนกำลังวิ่งขึ้นบันได ครูเมย์หันขวับ ขนลุกเกลียว เธอตะโกนเรียก ใครน่ะ พร้อมค่อยๆก้าวขึ้นบันได เธอเห็นเงาดำเคลื่อนไหวเลือนรางตรงปลายบันได เพียงเสี้ยววินาทีก่อนเงานั้นจะหายไป ครูเมย์อึ้งไปชั่วขณะ เธอไม่กล้าก้าวขาขึ้นบันไดอีกต่อไป อะไรกัน ไฟสว่างขนาดนี้ เราไม่น่าจะตาฝาดนะ เมย์พึมพำ เธอรวบรวมความกล้า ค่อยๆเดินขึ้นบันไดไปอย่างช้าๆ แล้วเธอก็ไม่พบว่ามีอะไรอยู่ชั้นบนเลย เธอรีบกลับเข้าห้อง ล็อกประตู ปิดหน้าต่าง แล้วรีบวิดีโอคอลหาแฟนทันที เมย์คุยกับแฟนของเธอถึงเรื่องที่พบเจอในวันนี้ แฟนของเมย์บอกว่า ถ้าไม่สบายใจให้เมย์ไปเช่าห้องพักข้างนอกดีกว่า เขาจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายในการเช่าห้องพักให้เอง เมย์บอกว่าขอเวลาอีกสองวัน ให้ถึงวันหยุดสุดสัปดาห์ แล้วเธอจะย้ายออกไป และในคืนนั้น เมย์ก็คุยกับแฟนจนผล็อยหลับไปเหมือนเดิม รุ่งเช้า เมย์ตื่นขึ้นมาด้วยความเหนื่อยล้าผิดปกติ เธอรู้สึกว่าร่างกายของเธอเหมือนไม่ได้พักผ่อนเต็มที่ เธอปลอบใจตัวเอง บอกให้อดทน เดี๋ยวก็วันหยุดแล้วล่ะ จากนั้นก็ไปทำงานตามปกติ หลังเลิกเรียน เมย์ก็ทำกิจวัตรเหมือนเดิม กินข้าว อาบน้ำ รีบขึ้นห้องนอน เมย์บอกตัวเองว่า คืนนี้ต่อให้เธอได้ยินเสียงอะไร เธอจะไม่ออกไปจากห้องเด็ดขาด แล้วเมย์ก็โทรหาแฟน แต่คืนนี้มันเป็นคืนที่สองแล้ว หลังจากที่เมย์ได้อ่านข้อความนั้น แต่แปลกมากที่คืนที่สองนี้ไม่มีเสียงหรืออะไรมารบกวนเธอเลย จนกระทั่งถึงคืนวันที่สาม ในคืนนี้เมย์คิดว่ามันคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว ไอตัวหนังสือที่อ่านนั่นก็น่าจะแค่การแกล้ง เมย์เก็บของในคืนนี้ เธอเตรียมจะย้ายออกจากบ้านพักครูหลังนี้ ไปเช่าห้องพักอยู่ เนื่องจากว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ เธอคงมีเวลาขนของแค่ หนึ่งถึงสอง วัน เธอคิดไว้ว่า เธอจะนอนค้างที่ห้องเช่าเลย แล้วคืนนี้ก็เหมือนเดิม เมย์คุยกับแฟนตามปกติ สักพักใหญ่ เมย์บอกกับแฟนว่า เธอขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ หลังจากเธอออกมาจากห้องน้ำก็พบว่าแฟนของเธอวางสายไปแล้ว เมย์รีบกดโทรอีกครั้ง แฟนของเธอรับอย่างไว ยังไม่ทันที่เมย์จะได้ถามว่าเขาวางทำไม แฟนหนุ่มของเธอรีบชิงพูดขึ้นมาก่อน เมย์ เธออยู่คนเดียวใช่ไหมคืนนี้ แฟนเมย์ถาม เมย์ก็ตอบกลับไปว่า ใช่ ฉันอยู่คนเดียว มีอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่ว่ามีเพื่อนครูผู้หญิงมาอยู่เป็นเพื่อนหรอ ตะกี้ตอนเมย์ไปเข้าห้องน้ำ ผมเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่ง แต่งตัวสบายๆ ใส่กางเกงขาสั้น เสื้อกล้ามตัวเดียว ผมยาวๆ เดินผ่านจอโทรศัพท์ไปทางหน้าต่าง ผมก็เลยรีบกดวางก่อน เพราะเห็นว่าไม่ใช่เมย์ เมย์ได้ยินก็ตกใจ เธอรีบบอกแฟนหนุ่มไปว่า ตาฝาดหรือเปล่า เธออยู่คนเดียวจริงๆ เรื่องนี้ทำให้ทั้งสองคนสับสนและหวาดกลัวมาก โดยเฉพาะเมย์ เธอนึกถึงข้อความนั้นขึ้นมาทันที ที่บอกว่า คืนที่สามเธอจะกลับมา ทันใดนั้น เมย์ก็เหลือไปเห็นกระดาษแผ่นหนึ่งบนโต๊ะทำงาน เธอรีบหยิบขึ้นมาอ่านดู มีข้อความเขียนไว้ว่า คืนนี้ คืนที่สามแล้วนะ ฉันกลับมาแล้ว มือเธอสั่นจนกระดาษหล่นปลิวไป อากาศรอบตัวเย็นเยือกจนขนลุก เธอรู้สึกถึงแรงอึดอัด ดังมีสายลมเหน็บหนาวพุ่งผ่านกระดูกสันหลัง เมย์พยายามตั้งสติ เมย์บอกแฟนว่า คืนนี้เธอคงไม่กล้านอนแล้ว ช่วยคุยกับเธอจนเช้าได้ไหม แฟนหนุ่มของเธอตกลง เมย์ยังบอกอีกว่ามันไม่น่าจะใช่เรื่องปกติแล้ว เธอกลัวมาก แต่แฟนเธอยังคงคุยกับเธอตลอด จนกระทั่งตีสอง แฟนหนุ่มของเมย์เผลอหลับไป เมย์เองก็เพลียมาก เธอไม่กล้าแม้แต่จะนอน เธอสูดลมหายใจลึก พยายามรวบรวมสติ เธอไม่คิดจะปลุกแฟนของเธออีกแล้ว เขาคงเหนื่อยจากการทำงานมาทั้งวัน เมย์กดวางสาย แล้วเธอก็เปิดเพลงฟังแทน เพื่อกล่อมให้ตัวเองหลับ แต่แล้วจู่ๆ ก็มีเงาดำของผู้หญิงปรากฏขึ้นตรงปลายเตียง แต่ที่สิ่งที่เธอเห็นมันไม่ได้มีแค่เงาเดียว ยังมีเงาเด็กตัวเล็กอีกคน คลานอยู่ด้านหลังเงาดำนั้น เด็กคนนั้นพูดขึ้นมาเบาๆว่า ครูเมย์ช่วยด้วย ช่วยหนูด้วย เมย์ตกใจมาก เธอรู้แล้วว่าสิ่งที่เห็นนั้นไม่ใช่คนอย่างแน่นอน ร่างผีผู้หญิงตนนั้นใบหน้าดูหม่นหมองไร้ชีวิต แต่ดวงตายังคงจ้องมองเธออย่างเจ็บแค้น ชุดที่เธอใส่คือชุดเดียวกับที่แฟนหนุ่มของเมย์เห็น เมย์ดีดตัวลุกขึ้น หัวใจเหมือนถูกบีบรัด ทันใดนั้น ผีผู้หญิงก็ได้กระชากแขนผีเด็กจนขาด เสียงของผีเด็กหวีดร้องด้วยความเจ็บปวดทรมาน นางผีผู้หญิงมันหัวเราะชอบใจ แล้วมันก็ค่อยๆก้าวขึ้นเตียงมาอย่างช้าๆ มันคลานเข้ามาใกล้ๆเมย์ใบหน้าที่ซีดเผือด ปรากฏรอยยิ้มบางเฉียบ ลมหายใจมีกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง เมย์ตัวแข็งค้าง เพราะไม่กล้ากระดิกตัว คุณ คุณเป็นใคร เมย์ถามด้วยความหวาดกลัว ร่างนั้นไม่ตอบ มันขยับศีรษะไปมาช้าๆ แสะยิ้มกว้าง น่ากลัว เมย์สติแตก จนสติกระเจิดกระเจิง เธอกรีดเสียงดังลั่นบ้าน เธอกระโดดลงจากเตียง รีบวิ่งไปเปิดประตู เธอวิ่งหนีลงบันไดไปแบบไม่คิดชีวิต แต่ก็ยังมีเสียงหัวเราะเย็นเยือกตามมาจากข้างหลัง เหมือนกับว่ามีบางสิ่งคลานสี่เท้าตามมาด้วยความเร็ว เมื่อถึงชั้นล่าง เมย์ยื่นมือไปเปิดประตู เธอวิ่งออกจากบ้านไปอย่างไว เธอได้ยินเสียงหัวเราะดังมาจากในบ้านหลังนั้น เมย์ร้องไห้หนักมาก เธอรีบวิ่งไปที่บ้านพักครูมะลิ เธอตะโกนเรียกไปร้องไห้ไป ครูมะลิลงมาดูด้วยความตกใจ เธอให้เมย์เข้ามาในบ้าน ปลอบใจกันอยู่นาน พอเมย์ได้สติ เธอก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ครูมะลิฟัง คืนนั้น ครูมะลิให้ครูเมย์นอนที่บ้านของแก พรุ่งนี้เช้าจะเรียกเพื่อนครูไปช่วยกันเก็บของที่บ้านเมย์ คืนนั้นเมย์หลับด้วยความอ่อนล้า ตื่นมาอีกทีก็เก้าโมงกว่า เมย์ตื่นขึ้นมาที่รีบล้างหน้าแปรงฟัน เธอเห็นว่าครูมะลิเตรียมกับข้าวให้เธอแล้ว และยังมีครูคนอื่นเข้ามารอในบ้านด้วย พวกเขาถามไถ่เรื่องราวที่เกิดขึ้น เมื่อเมย์เล่าจบ ทุกคนต่างพากันอึ้ง เพราะพวกเขาไม่ได้ยินเสียงกรีดของเมย์เลย จนครูคนหนึ่งเป็นครูผู้ชาย ชื่อครูเจมส์เขาเล่าว่าเมื่อประมาณ สามถึงสี่ ปีก่อน มีครูผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อครูเอ เธอเป็นครูที่มีนิสัยชอบใช้ความรุนแรงกับนักเรียน วันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ครูทำร้ายนักเรียน โดยมีนักเรียนหญิงคนหนึ่ง เธอขโมยเงินจากในกระเป๋าของครูเอไปหลายพันบาท ซึ่งครูเอ เธอจับได้ เธอก็กระชากผมและตบหน้าเด็กคนนั้นจนเลือดกลบปาก นักเรียนที่เห็นเหตุการณ์ก็พากันไปแจ้งครูท่านอื่น ครูหลายท่านก็ไปห้าม พร้อมกับแยกเด็กนักเรียนออกมา ครูเอมองเด็กด้วยสายตาอาฆาต หลังเลิกเรียน ผู้ปกครองเด็กได้ทราบเรื่อง ก็เดินทางมาเพื่อที่จะมารับลูก และจะต่อว่าครูเอ พร้อมกับขู่ว่าจะแจ้งตำรวจจับเธอ ทำให้ครูเอยิ่งโมโหและแค้นหนักเข้าไปอีก เธอต่อว่าและด่าผู้ปกครองกลับ ไม่นานเรื่องก็บานปลาย จนจะกลายเป็นการวีวา จู่ๆ ครูเอก็หยิบปืนพกออกมาจากกระเป๋า เธอยิงไปที่ผู้ปกครองจนล้มลง แต่ไม่ถึงตาย ครูและนักเรียนต่างพากันตกใจหลบกันวุ่นวาย เธอไม่มีสติอีกแล้ว แล้วครูเอก็ลากและกระชากเด็กคนนั้นไปที่บ้านพัก ครูคนอื่นก็จะวิ่งตามไป แต่เธอกลับยิงขู่ พวกเขาจึงโทรเรียกตำรวจ แต่ว่ามันคงไม่ทันการ ไม่นานนักก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด ที่บ้านพักครู ทุกคนเรียบวิ่งไปดู และต้องพบกับภาพที่น่าสลด เด็กคนนั้นเธอตายไปแล้ว และอีกร่างคือครูเอ เธอยืนหัวเราะอยู่ตรงปลายบันไดชั้นสอง แล้วเธอก็ดิ่งตัวลงมา ร่างของเธอกระแทกกับบันไดหลายขั้น และล้มลงมาฟาดกับพื้น เสียชีวิตทันที หลังจากนั้นบ้านหลังนั้นก็ไม่มีใครอยู่ได้นาน ต่างพากันย้ายออก ครูเมย์ได้ฟังดังนั้น เธอจึงขอให้เพื่อนครูไปช่วยเก็บของ และย้ายออกไปจากบ้านพักครูหลังนั้นทันที
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ